ในแต่ละวันนะครับเราจะมีชีวิตที่ค่อนข้างรีบอยู่แล้ว แล้วก็วุ่นวายมีเรื่องปวดหัวต่างๆ เรื่องรีบวุ่นวายแล้วก็ปวดหัวอยู่ตลอด คนสวีเดนก็เลยมีการพักเบรกขึ้นมาที่เรียกว่า Fika นะเป็นการดึงจังหวะชีวิตให้ช้าลงนิดนึงจากความเร่งรีบในแต่ละวัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Connect The Dot Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการพักเบรกดื่มกาแฟของคนสวีเดนนะครับ ที่เรียกว่า Fika ที่มาที่ไปของไอตัววัฒนธรรมที่ชื่อ Fika เนี่ยมาจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ละวันนะครับเราจะมีชีวิตที่ค่อนข้างรีบอยู่แล้ว แล้วก็วุ่นวาย มีเรื่องปวดหัวต่างๆอาจจะต้องรีบไปทำงาน ถึงที่ทำงานก็เจอเรื่องเครียดเลยนะครับ มันจะมีเรื่องที่ต้องทำให้ รีบวุ่นวายแล้วก็ปวดหัวอยู่ตลอดนะครับคนสวีเดนก็เลยการพักเบรกมาที่เรียกว่า Fika นะเป็นการดึงจังหวะชีวิตให้ช้าลงนิดนึงจากความเร่งรีบในแต่ละวัน การให้ตัวเองได้หยุดพักเพื่อพักผ่อนความตึงเครียดก็ได้คุยกับเพื่อนๆบ้างนะครับจากเรื่องวุ่นวายเพื่อเชื่อมต่อกับคนรอบข้างให้มากขึ้นนะครับผ่านการจิบกาแฟพูดคุยกับคนอื่นคือ Fika เนี่ยมันคือการเบรกแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็นั่งคุยกับคนอื่นวัฒนธรรมนี้เนี่ยทำให้คนสวีเดนมีอัตราการบริโภคกาแฟต่อหัวเนี่ยมากที่สุดอันดับ 3 ของโลกเลยนะครับรองจากประเทศฟินแลนด์แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ หมายความว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่มีคนใช้เยอะมากนะครับกับคนสวีเดนและคนสวีเดนก็ใช้จริงๆด้วย เรามาดูกันว่า Fika คืออะไร แล้วเราจะสามารถเอาวัฒนธรรมนี้มาใช้กับเรายังไงได้บ้าง Fika คือจังหวะการพักเบรกดื่มกาแฟชิลๆระหว่างวันของประเทศสวีเดนนะครับ จากการสลับพยางค์คำว่า kaffe หรือคาเฟ่ที่แปลว่ากาแฟนะครับ กลายเป็น Fika วิธีการง่ายๆก็คือ ดื่มกาแฟสั้นๆสัก 15 นาที 1 แก้วกินกับขนม สักอย่างหนึ่งค่อยๆกินนั่งจิบกันไป แล้วก็จะนั่งคนเดียวหรือจะนั่งกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ สามารถใช้ Fika ในการนัดคุยงานหรือประชุมเล็กๆก็ได้ ก็คือหมายความว่าโอเคเราไป Fika กันก็คือนั่งกินกาแฟแล้วกินขนม แล้วก็นั่งคุยกันไปด้วยก็ได้นะครับ จะทำให้บรรยากาศเนี่ยสบายมากขึ้น พักตอนไหนก็ได้ครับ ไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับพอยที่สำคัญคือการดื่มกาแฟเพื่อผ่อนคลาย เรื่องจังหวะชีวิตให้ช้าลงเป็นเวลาสั้นๆ ระหว่างวันนะครับ Fika ยังใช้ในการเป็นข้ออ้างเพื่อนัดเจอเพื่อนฝูงด้วยที่อยู่ในออฟฟิศด้วยกันเดี๋ยวไป Fika ไปเจอกันที่ทีนะ คนในออฟฟิศสวีเดนเนี่ยจะมีห้องพักที่เรียกว่า Fika room ขึ้นมาเลยนะครับ ช่วงเวลา Fika ของชาวออฟฟิศสวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่จะมี 2 เวลาก็คือ 10 โมงบ่าย 2เพื่อให้ พนักงานได้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง พักนั่ง Fika เนี่ยงานดีขึ้นจริงไหม งานวิจัยในหัวข้อด้วยว่าการนั่งพักสั้นๆกับประสิทธิภาพการทำงานที่ตีพิมพ์บนวารสาร PLOS ONE นะครับ พบว่าคนที่ได้พักทำงานสั้นๆนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า micro break เนี่ยจะทำให้มีการกระตือรือร้นมากขึ้น แล้วก็เหนื่อยล้าน้อยลงนะครับ เป็นการเบรกตัวเองจากความสะสมความเครียดนะครับ refresh ตัวเองใหม่สักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่งผลให้ความเหนื่อยล้าน้อยลง แล้วก็มีความ productive มากขึ้น โดยผู้คนที่เข้าร่วมทดสอบ 2,335 คนเนี่ยบอกว่าโอเคมีการ micro break ระหว่างวันเนี่ยก็จะทำให้กระฉับกระเฉงมากขึ้นถึง 60% เลยนะครับ นี้การ micro break เวลาสั้นๆเนี่ยนอกเหนือจากเวลาพักปกติเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีต่อประสิทธิภาพงานโดยตรง แต่ส่งผลทางอ้อมต่อเรื่องเชิงบวกของพนักงานที่มากขึ้น บริษัทไหนบ้างที่นำ Fika ไปใช้นะ บริษัทอีเกียที่สวีเดนนะครับ เรารู้กันอยู่ที่สวีเดนบริษัทอีเกียค่อนข้างใหญ่นะ เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่จำเป็นมาก เพราะ Fika สามารถช่วยให้การคุยงานที่บรรยากาศตึงเครียดเนี่ยได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมจากห้องประชุมเป็นห้องกาแฟได้ด้วยนะครับ ห้องที่เรานั่งกินกาแฟกันลดความเครียดนะครับ มันจะจริงจังมาก แล้วก็สามารถเพิ่มความ productive หรือความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ตาม Connect The Dot นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ